สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ EP ที่ 39 แล้ว นั่นหมายความว่าหนูต้องสอบกันอีกแล้วนะคะ EP นี้หน่วยที่ 4 จ้า ถ้าพร้อมที่จะติวกันแล้วไปลุยกันเลยจ้า EP นี้มี 15 ข้อนะคะ หนักกว่า EP ที่แล้ว 5 ข้อนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนส่งตรวจทานให้ดีนะคะลูก ข้อแรกนะคะ การเขียนรายงานเชิงวิชาการควรใช้ภาษาระดับใดคะ ครูเคยสอนไปแล้วอันเนี้ย ภาษาที่เขียนในหนังสือราชการทั้งหมดจะต้องเป็นภาษาทางการโวหารที่ใช้บอกกล่าว เล่าเรื่องอธิบายต้องอ่านต่อไหม หรืออ่านก็ได้อะหรือบรรยายเรื่องราว เหตุการณ์ ตลอดจนความรู้ต่างๆ อย่างละเอียด เป็นการกล่าวนะคะ ผู้พิมพ์น่าจะพิมพ์ผิด เป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน คือโวหารประเภทใด ดูนะคะ จับ keyword ของมันอธิบาย โยง อธิบาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ อธิบายโวหาร ดู keyword มันเป็นสำคัญค่ะลูก ข้อใดคือคำที่ยืมมาจากภาษาจีน ต้องคิดเยอะไหมคิดนิดนึงก็ได้อะ ติ๊กตอก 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 เต้าหู้คำในข้อใดเป็นการยืมคำจากภาษาอังกฤษทั้งหมด ดู ต้องคิดนานไหมจ๊ะ เจอแล้วนะ ครูเจอแล้วนะ นี่ไง ช็อกเทอมกราฟ ที่เหลือผสมเห็นไหม จีนผสมกับอังกฤษ จีนผสมอังกฤษ จีนผสมอังกฤษเห็นไหม นักฟุตบอลกำลังฝึกซ้อมที่สนาม จากประโยคนี้เป็นคำยืมมาจากภาษาอะไรคะ ภาษาอังกฤษ แล้วภาษาอังกฤษ อยู่ที่ไหนคะ ฟุตบอล เห็นไหมคะ เป็นคำทับศัพท์เลย ข้อใดคือประโยชน์ของการ ศึกษาภาษาถิ่น ก็เพราะว่าจะได้สื่อสารกับผู้คนในถิ่นนั้นๆได้ใช่ไหม ได้ยังไงได้ดียิ่งขึ้น เช่นไป ถิ่นอีสานเราอู้กำเหนือได้ไหมเจ้า ไม่ได้จะคุยกันรู้เรื่องไหม ใช่ไหม ไปถิ่นอีสานก็ต้องพูด อีสาน ไปถิ่นเหนือก็ต้องพูด เหนือ ไปถิ่นใต้ก็ต้องพูด ใต้จะแรงใต้ จะ พูด อู้กำเมือง จะ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ได้ แต่ถ้าเรารู้มากกว่านี้ล่ะ อย่างเช่นภาษามอญ ภาษาม้งเย้าอะไรเงี้ย มันก็น่าจะดีนะ ภาษายวีอย่างเงี้ย แต่บังเอิญหลักสูตรภาษาไทยมีแค่4ภาคหลักๆแค่นั้นเองที่เราต้องศึกษาเนาะ โดยเอาภาษากลางก็คือภาษาภาคกลางเนี่ยเป็นแกนกลาง ภาษาถิ่นโคกสำโรงก็มีนะ รู้จักไหม ภาษาอะไรคะ ภาษาพวน เฮา ใช่ไหม กินข้าวบอ ถ้าเป็นอีสานก็ กินข้าวแรงใช่ไหม กินข้าวเย็นไง กินข้าวไหมอะไรเงี้ย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชนิพนธ์บทเพลงในข้อใด ติ๊กตอก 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 เร็วๆ ส้มตำจ้า ที่ร้องเพลงต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี นั่นน่ะ เพลงนี้แหละ ที่พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นคนขับร้อง แต่ผู้พระราชนิพนธ์ก็คือ องค์สมเด็จพระเทพของเรานี่เอง คำว่าดูภาษาอีสาน เรียกว่าอะไรคะ เบิ่งแน่ เบิ่งจ้า บักเขียบแปลว่าอะไรคะ น้อยนา ประโยคใดเป็นภาษาถิ่นเหนือ เฮาอยู่เจียงใหม่เจ้า ถ้าฉานเนี่ยภาษาสุพรรณ ภาษาภาคกลาง ค่อยนี่ภาษาอีสาน เราเนี่ย ภาษาอะไรคะ ภาษากลางนะคะ แต่ถ้าภาษาใต้ก็ชั่น แต่จริงๆปกติคนใต้ก็ไม่ค่อยพูดฉันหรอก มาแต่ไหน สุราษฎร์ ไปไหนของซะ เห็นไหม ไปไหนของซะ รัฐ งงไหม ไปตลาดคลองสะ มาแต่ใดก็ มาจากที่ไหน ไปไหนมา บทความนี้กล่าวถึงเรื่องใด ชีวิตจะดีงามมีความสุข ประเทศรุ่งเรืองมั่นคง และสังคมจะร่มเย็นเกษมสาร ด้วยปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาคน ซึ่งจะทำให้คนเป็นคนดีมีความสุข และเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ การพัฒนาคนก็คือ การศึกษา เพราะฉะนั้นกล่าวถึงเรื่องการพัฒนาคนมันย้ำกับเธอทั้งสองรอบ เห็นไหม จากบทความเดิมเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งไหนเนี่ยที่จะช่วยให้พัฒนาคนคะ ก็คือการศึกษา ยากไหม ไม่ยากหรอก มาดูสินค้าที่ต้องการโฆษณาคืออะไร ดูข้างบนนะคะ ดูทีวี DTV 1,925 25 บาท พร้อมโทรฟรีกับ GSM S1 ก็คือเป็นเครือข่ายเขาใช่ไหม ซื้อจานดาวเทียม DTV ช่องจุใจไม่มีรายเดือน แถมได้ซิมเบอร์สวย ค่าโทรฟรีและอีกมากมาย รวม 1,345 บาท จาก GSM S1 เขาถามว่าโฆษณาเนี้ยต้องการโฆษณาอะไร ก็โฆษณาจานดาวเทียม โฆษณาโทรศัพท์ แล้วก็โฆษณาซิมเบอร์สวย โฆษณามันทุกอันเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงถูกทุกข้อ เนื้อหาเดิม เขาถามว่าถ้าซื้อ ขออภัย ถ้าติดตั้งจานดาวเทียมเขาเนี่ย จะได้สิทธิพิเศษอะไร สิทธิพิเศษคืออะไร ซิมฟรี แล้วก็ค่าโทรฟรีใช่ไหม นี่ไง ซิมเบอร์สวย ค่าโทรฟรี 1,345 บาทเนี่ย เธอเป็นยังไงบ้าง ควรใช้คำ ภาษาราชการเนี่ยควรเปลี่ยนเป็นอย่างไร ยังไงก็ต้องเป็นอย่างไร ข้อไหนคืออย่างไรคะ ข้อแรก ยากไหมไม่ยากหรอกเนาะ ถ้าเราตั้งใจติวดีๆอ่ะไม่ยากหรอก เพียงแต่ว่าหนูอ่ะชอบแบบ ดูมั่วๆแล้วก็กามั่วๆขี้เกียจอ่านขี้เกียจอะไรต่ออะไรอ่ะมันก็จะตกเนาะ และข้อสอบมันเป็นแบบแรนดอมอ่ะ ถ้าเกิดหนูไม่ดูให้ถี่ถ้วน หนูก็ตกได้เช่นกันเพราะฉะนั้น ต้องทำไงคะ ต้องตั้งใจและใส่ใจกับมันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดคลิปติวครั้งหน้านะคะ ที่สำคัญอย่าลืมดูคลิปก่อนแล้วก็ไปสอบนะคะและ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เป็นการติดตามเวลาคลิปใหม่ๆขึ้นมาปั๊บก็จะได้รู้ก่อนเพื่อนนะคะและจะได้ไม่ต้องรอให้ครูส่งลิงก์ให้นะคะจะได้สอบเลยทันทีจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวครูจะมีอีกหลายๆคลิปนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะ